สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษค่ะ เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ สร้างอาชีพติดตัวพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ค่ะ ที่ห้องประชุมสากำแพงใหญ่ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมการประชุมชี้แจงผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด ปี 2565 มีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นประธานการประชุม มีผู้บริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมมอบนโยบาย โดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนางทัศนีขจัดมนทิน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการ ร่วมประชุมการชี้แจงผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของกระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้จัดการประชุมชี้แจงผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลในครั้งนี้ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด ปีงบประมาณ 2565 เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเน้นย้ำแผนการดำเนินโครงการปีงบประมาณ 2565 ในภาพรวม 12 ขั้นตอน ตามบทบาทของแต่ละหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการ และให้แนวทางการสนับสนุนของหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้อง 10 หน่วยงานประกอบด้วย กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมการจัดหางาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกรมประชาสัมพันธ์ โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพจังหวัดศรีสะเกษมีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษเป็นกรรมการและเลขานุการ โดยในปีงบประมาณ 2565 เป้าหมายรวมทั่วประเทศ 1,520 คน ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษรับเป้าหมาย 20 คน จึงขอประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้น ให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ และไม่ได้ศึกษาต่อ สนใจฝึกทักษะอาชีพติดต่อที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน เลขที่ 320 หมู่ 9 ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษโทร 045615864 หรือ Facebook สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ